ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์เหมียวอยากเล่า วันนี้เราจะมาเจาะลึก 3 อันดับสายพันธุ์แมวที่เหล่าทาสยกนิ้วให้ว่า ดื้อที่สุด ซนที่สุด และเอาใจยากที่สุดกันครับ ต้องบอกก่อนว่าคำว่าดื้อของแมว มักจะมาพร้อมกับความฉลาดและพลังงานที่ล้นเหลือ จะมีพันธุ์ไหนบ้าง ไปฟังกันเลย อันดับที่ 3 Abyssinian นักสืบจอมวุ่น ถ้าคุณกำลังมองหาแมวที่นั่งนิ่ง ๆ อ้อนเบา ๆ แล้วหลับบนตักคุณทั้งวัน ขอเตือนไว้ตรงนี้เลยครับ Abyssinian ไม่ใช่แบบนั้น เจ้าแมวหน้าตาเรียบหรูดูสุขุม มีแววผู้ดีตัวนี้จริง ๆ แล้วคือ ลิงในร่างแมวอย่างแท้จริง Abyssinian เป็นแมวที่รูปร่างปราดเปรียว กล้ามเนื้อแน่น ดวงตาเป็นประกายตลอดเวลา เหมือนกำลังคิดอะไรบางอย่างอยู่เสมอ และใช่ครับ ส่วนใหญ่เขากำลังคิดว่า ต่อไปจะไปรื้ออะไรดี ระดับความดื้อ 8.5 เต็ม 10 ไม่ได้ดื้อแบบดื้อเงียบ แต่เป็นดื้อแบบขยันดื้อ ดื้ออย่างมีพลัง และดื้อแบบไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย วีรกรรมขึ้นชื่อของ Abyssinian คือ การรื้อค้น ไม่ว่าคุณจะซ่อนขนมไว้บนตู้ เก็บของเล่นไว้ในลิ้นชัก หรือคิดว่าซ่อนไว้มิดชิดแค่ไหน เขาจะค่อยๆเดินเข้ามา ดม มอง ฟัง แล้วเริ่มลงมือเปิด รื้อ เขี่ย จนสุดท้าย ของทุกอย่างจะไปกองอยู่บนพื้น พร้อมแมวนั่งมองด้วยสีหน้าภูมิใจ เหมือนกำลังบอกว่า เห็นไหม ผมรู้อยู่แล้วว่ามันอยู่ตรงนี้ หลายคนเล่าว่า Abyssinian สามารถเปิดลิ้นชักเองได้ ดันประตูเองได้ บางตัวถึงขั้นจำได้ว่าเจ้าของเก็บของสำคัญไว้ตรงไหน และที่น่าปวดหัวที่สุดคือ เขาไม่ได้ทำเพราะดื้อ แต่ทำเพราะอยากรู้ เพราะ Abyssinian คือแมวที่มีความอยากรู้อยากเห็นสูงมาก อาจจะสูงที่สุดในโลกแมวก็ว่าได้ เขาไม่ชอบนั่งนิ่ง ไม่ชอบหลับยาว ไม่ชอบพลาดอะไรสักอย่างในบ้าน ถ้าคุณลุกขึ้นไปหยิบน้ำ เขาจะเดินตาม ถ้าคุณเปิดตู้ เขาจะโผล่มาดู ถ้าคุณคุยโทรศัพท์ เขาจะมานั่งฟังเหมือนกำลังสืบคดีลับระดับชาติ และใช่ครับ Abyssinian ไม่ใช่แมวสายกอด เขาอาจจะรักคุณ ผูกพันกับคุณ แต่เขาจะแสดงออกด้วยการเดินตาม มองคุณตลอด และอยู่ใกล้มากกว่าอยู่บนตัก ถ้าคุณเผลอคิดว่า Abyssinian จะเป็นแมวที่เลี้ยงง่าย เพราะหน้าตาดูเรียบร้อย คุณอาจจะต้องเตรียมใจไว้เลยครับ ว่าบ้านคุณจะไม่มีคำว่าเงียบ และไม่มีคำว่าของอยู่ที่เดิม แต่ในความดื้อและความวุ่นวายทั้งหมดนี้ Abyssinian คือแมวที่ฉลาดมาก เรียนรู้ไว และผูกพันกับเจ้าของ ถ้าคุณมีเวลาให้เขา มีพื้นที่ให้เขาสำรวจ และไม่หงุดหงิดกับความซุกซน Abyssinian จะเป็นเพื่อนร่วมบ้านที่มีชีวิตชีวา ฉลาด และทำให้คุณไม่เหงาเลยแม้แต่วินาทีเดียว และนี่คืออันดับที่ 3 Abyssinian นักสืบจอมวุ่น ลิงในร่างแมว ต่อไปเราจะไปพบกับอันดับที่ 2 แมวที่ดื้อขึ้นอีกระดับ เสียงดังขึ้น และต้องการความสนใจมากกว่าเดิมอีก อันดับที่ 2 สยาม ตัวตึงขี้โวยวาย ถ้าแมวพูดภาษาเราได้ แมวพันธุ์นี้คงเป็นพันธุ์แรกที่เถียงเก่งที่สุดในบ้าน และใช่ครับ อันดับที่ 2 ของเราคือ แมวไทยหรือวิเชียรมาศแมวไทยระดับโลกที่ไม่ได้ดังแค่เพราะความสวย แต่ดังเพราะเสียงดัง ความเอาแต่ใจ และความมั่นใจระดับ 10 ระดับความดื้อ 9 เต็ม 10 ไม่ใช่แมวที่ดื้อเงียบ แต่เป็นดื้อแบบขยันดื้อ ดื้ออย่างมีพลัง และดื้อแบบไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย วีรกรรมขึ้นชื่อของสยามคือการร้องประท้วง อยากกินข้าวตอนตี 3ร้อง อยากเข้าไปในห้อง ร้อง อยากให้คุณเลิกเล่นมือถือแล้วหันมามองเขา ก็ร้อง และไม่ใช่ร้องแบบสุภาพ แต่เป็นเสียงยาว เสียงแหลม เสียงหลง ที่ดังจนคุณไม่มีทางเมินได้ ที่สำคัญคือถ้าคุณตอบกลับ ไม่ว่าจะดุหรือเรียกชื่อ เขาจะถือว่านั่นคือการเปิดเวทีสนทนา จากเสียงร้องธรรมดา จะกลายเป็นการโต้เถียงแบบผลัดกันพูด เหมือนกำลังคุยกันจริง ๆ เหตุผลที่สยามดื้อไม่ใช่เพราะเขาไม่ฉลาด แต่เพราะเขาฉลาดมาก แมวพันธุ์นี้เรียนรู้เร็ว จำเก่ง และเข้าใจอารมณ์คนได้ดี เขารู้ว่าถ้าร้องแบบไหน น้ำเสียงแบบไหน และที่สำคัญที่สุดคือ สยามเป็นแมวที่ต้องการความสนใจสูงมาก เขาไม่ได้อยากแค่อยู่ในบ้านเดียวกับคุณ เขาอยากมีส่วนร่วมในชีวิตคุณ คุณทำงาน เขานั่งมอง คุณดูทีวี เขามานั่งขวางจอ คุณคุยกับคนอื่น เขาจะร้องแทรกเหมือนบอกว่า ขอโทษนะครับ ตอนนี้ผมสำคัญกว่า ดังนั้นความดื้อของสยามจึงไม่ใช่ความดื้อแบบงอแง แต่เป็นความดื้อแบบเรียกร้องสิทธิ์ ถ้าคุณเผลอเมินเขา ไม่เล่น ไม่คุย ไม่สนใจ เตรียมตัวรับคอนเสิร์ตเสียงสดแบบไม่มีบัตร ไม่มีพักเบรก และไม่มีปุ่มปิดเสียง แต่ในอีกมุมหนึ่ง สยามคือแมวที่รักเจ้าของมาก ผูกพันมาก และซื่อสัตย์ทางอารมณ์สุดๆ ถ้าคุณมีเวลา มีพลัง และพร้อมจะคุยกับแมวเหมือนคุยกับคนในบ้าน สยามจะเป็นแมวที่อยู่ข้างคุณ ตามคุณ และมีปฏิสัมพันธ์กับคุณแทบทุกวินาที และนี่คืออันดับที่ 2 สยาม ตัวตึงขี้โวยวาย แมวที่ไม่ได้อยากเอาชนะ แต่อยากให้คุณฟัง ต่อไปเราจะไปเจอกับอันดับที่ 1 แมวสายดื้อขั้นสุด ทั้งฉลาด พลังงานล้น และควบคุมยากที่สุดในลิสต์นี้ ใครคิดว่าอันดับ 2 โหดแล้ว อันดับ 1 จะทำให้คุณตั้งคำถามกับชีวิตทาสแมวแน่นอน ไปต่อกันเลยครับ อันดับที่ 1 เบงกอล เสือดาวน้อยจอมทำลายล้าง ถ้าคำว่าซน ดื้อ พลังงานล้น และควบคุมยาก ถูกเอามารวมอยู่ในแมวตัวเดียว คำตอบนั้นคือเบงกอล และใช่ครับ เขาคืออันดับหนึ่งแบบไม่ต้องเถียง ระดับความดื้อ 10 เต็ม 10 ไม่มีครึ่งคะแนนให้หัก ไม่มีข้อยกเว้น และไม่มีคำว่าเดี๋ยวเขาจะนิ่งเอง เบงกอลคือแมวที่มีสายเลือดสัตว์ป่าอยู่จริง เพราะเขาถูกพัฒนาสายพันธุ์มาจากแมวบ้าน ผสมกับเสือดาวเอเชีย ผลลัพธ์ที่ได้คือแมวที่หน้าตาหล่อ ลายสวยเหมือนเสือ กล้ามเนื้อแน่น สายตาเฉียบ และพลังงานเหลือเกินคำว่าแมวบ้าน วีรกรรมของเบงกอลไม่ใช่แค่ซนธรรมดา แต่เป็นซนระดับภารกิจพิเศษ ปีนผ้าม่าน เรื่องเล็ก เปิดดันประตูเองได้ ทำมาแล้ว บางบ้านเล่าว่าเบงกอลสามารถเปิดก๊อกน้ำ เปิดลิ้นชัก กระโดดจากชั้นหนึ่งไปอีกชั้นหนึ่งได้เหมือนนักกายกรรมมืออาชีพ และที่น่ากลัวที่สุดคือ เขาทำทั้งหมดนี้ด้วยความตั้งใจและความมั่นใจเต็มร้อย หลายคนเข้าใจผิดคิดว่าเบงกอลดื้อเพราะอยากแกล้งเจ้าของ แต่ความจริงคือเขาไม่ได้แกล้งคุณเลยครับ เบงกอลแค่มีพลังงานมากเกินไป มากจนถ้าไม่ได้ปลดปล่อย มันจะระเบิดออกมาในรูปแบบของการปีน การกระโดด การวิ่ง การทำลาย และการสร้างสนามเด็กเล่นจากทุกอย่างในบ้าน ถ้าคุณไม่พาเขาเล่น เขาจะเล่นเอง ถ้าคุณไม่เตรียมของเล่น เขาจะใช้เฟอร์นิเจอร์แทน ถ้าบ้านคุณไม่มีพื้นที่แนวตั้ง เขาจะสร้างขึ้นมาเองจากชั้นวาง ผ้าม่าน และขอบตู้ เบงกอลเป็นแมวที่ต้องการทั้งเวลา พลัง และพื้นที่ เขาไม่เหมาะกับคนที่อยากได้แมวเลี้ยงง่าย ไม่เหมาะกับคนที่ทำงานทั้งวันแล้วอยากกลับมาพักเงียบๆ แต่ถ้าคุณเป็นคน active ชอบเล่นกับแมว พร้อมวิ่ง พร้อมปีน พร้อมเหนื่อย เบงกอลจะเป็นแมวที่ฉลาดมาก ผูกพันมาก และมี character แรงจนลืมไม่ลง เขาอาจจะทำให้คุณปวดหัว เหนื่อย และต้องซ่อมบ้านบ่อยขึ้น แต่เขาจะไม่ทำให้คุณเบื่อ หรือรู้สึกเหงาแม้แต่วินาทีเดียว และนี่คืออันดับที่ 1 เบงกอล เสือดาวน้อยจอมทำลายล้าง แมวที่ไม่ได้ดื้อเพราะนิสัยเสีย แต่ดื้อเพราะพลังชีวิตมันล้นเกินไป ถ้าคุณคิดจะเลี้ยงเบงกอล ขอให้ถามตัวเองก่อนว่า เราพร้อมจะเปลี่ยนบ้านให้กลายเป็นสนามผจญภัยไปพร้อมกับเขาไหม เพราะถ้าคำตอบคือใช่ เบงกอลจะมอบความสนุก ความผูกพัน และเรื่องเล่าไม่รู้จบให้คุณทุกวัน และทั้งหมดนี้คือ 3 อันดับแมวสายดื้อ ซน และเอาใจยากที่สุด ความดื้อของแมวทั้ง 3 สายพันธุ์นี้จริง ๆ แล้วคือความฉลาดครับ ใครคิดจะเลี้ยงต้องมีเวลาเล่นกับเขาเยอะๆ และต้องทำใจว่าบ้านอาจจะไม่เรียบร้อยเหมือนเดิม แต่รับรองว่าคุณจะไม่เหงาแน่นอน แล้ววันนี้ขอบคุณที่ติดตามพอดแคสต์เหมียวอยากเล่าในวันนี้ครับ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า
อยากรู้เรื่องต่อไปไหม กดไลค์และติดตามช่องเหมียวอยากเล่ากันเลย รับรองมีเรื่องสนุกๆรอคุณอยู่ทุกคลิป และเจอกันในคลิปหน้าครับ